เมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์บังอร เบญจาธิกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี มอบเงินรางวัลจำนวน ห้าแสน บาทให้แก่ วิว กุลวุฒิ วิทิตสาร พร้อมกล่าวชื่นชมในความสำเร็จของวิว กุลวุฒิในด้านการกีฬา ซึ่งการมอบรางวัลดังกล่าวเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจที่ได้รับรางวัลเหรียญเงินกีฬาแบดมินตันจากการเข้าร่วมแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ครั้งที่ สามสิบสาม ที่กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส โดยมีรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ดวงฤทธิ์ เบญจาธิกุล ชัยรุ่งเรือง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและคณะกรรมาธิการกิจการเด็กและเยาวชน พร้อมด้วย ดอกเตอร์ณัชชา ชัยรุ่งเรือง ผู้อำนวยการบริหารโรงเรียนสาธิตกรุงเทพธนบุรี และโรงเรียนต่างๆในเครือ มาร่วมแสดงความยินดีกับนักกีฬาของมหาวิทยาลัยและตัวแทนทีมชาติไทยที่สร้างชื่อเสียงในเวทีโลก ซึ่งถือเป็นเกียรติประวัติให้แก่ครอบครัวประเทศชาติและมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
ครับก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็ได้พบกับท่านอธิการ นะครับก็รู้สึกมีความสุขมากๆที่ได้รับต้อนรับจากมหาลัยนะครับรวมถึงน้องๆที่มา เรียกกล่าวยินดีต้อนรับวันนี้ครับก็รู้สึกดีใจมากๆครับก็ฝึกซ้อมตามปกติครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เราต้อง เอ่อเหมือนยังต้องเก็บคะแนนอยู่เพื่อไป World Tour Final นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีรายการแข่งต่อเนื่องเราก็ต้องพยายามที่จะฝึกซ้อมต่อเนื่องครับผมก็ขอบคุณท่านอธิการนะครับแล้วก็มหาลัยกรุงเทพธนบุรีรวมถึง เรียกอาปุกแล้วนะฮะอาปุกแล้วก็โรงเรียนแบดมินตันบ้านทองหยอดที่คอย สนับสนุนครับแล้วก็ดูแลผมมาเป็นอย่างดีนะครับก็ขอบคุณมากๆ
ค่ะส่วนตัวส่วนของเมย์คือเมย์มองว่าเมย์ก็จะมองไปทีละปีค่ะไม่ได้มองถึงแบบว่าสี่ปีข้างหน้าว่าจะได้ร่วมไหมคือตอนนี้ก็พยายามดูแลตัวเองให้ดีที่สุดเพราะว่า สุขภาพก็ถือว่าสำคัญมากมากๆอะค่ะเพราะว่าด้วยกีฬาประเภทเดี่ยวอะค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทางท่านอธิการค่ะแล้วก็ทางแม่ปุกค่ะที่คอยเป็นกำลังใจให้เมย์มาโดยตลอดค่ะ คอยช่วยเหลือในวันที่เรารู้สึกว่าเราท้อแท้แล้วก็เหมือนแบบเป็นกำลังใจให้ให้ตลอดทุกเส้นทางที่เมย์เดินมาค่ะก็รู้สึกดีใจที่มีผู้ใหญ่ใจดีอยู่เคียงข้างตลอดการเดินทางค่ะก็อยากฝากน้องๆว่าก็ทุกครั้งที่เรารู้สึกท้อแท้หรือว่าเรามีความผิดหวังอะไรเงี้ยค่ะเมย์ก็อยากให้ทุกคน เอ่อ สู้สู้ไปกับสิ่งที่เราพบเจอค่ะเพราะว่าเชื่ออีกเชื่อว่าคนหลายๆคนมีคนที่ลำบากกว่าเราดังนั้นอยากให้อยากให้ทุกคนแบบว่าสู้ให้ถึงที่สุดค่ะ
ก็แม่ปุกก็รู้สึกว่าภูมิใจค่ะที่ เอ่อ เราสามารถ ทำให้น้องมีวันนี้ได้นะคะก็ ก็ขอให้น้องเนี่ยยังคงมุ่งมั่นต่อไปนะคะ เพื่อเป้าหมายที่ทั้งสองคนวางไว้นะคะ แล้วก็ขอกราบขอบคุณท่านอธิการด้วยนะคะ ที่ เอ่อเอ็นดูและก็ดูแลทั้งน้องเมย์น้องวิวในเรื่องของการเรียน มาตลอด รวมถึงแม่ปุกก็ด้วยค่ะ ที่ได้มีโอกาสเข้ามาศึกษาในมหาลัยกรุงเทพธนบุรีแห่งนี้นะคะ ก็ รู้สึกอบอุ่นมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
แล้วพอคิวของเรานะคะคือต้อนรับมาต้อนรับอย่างล้นหลามมากๆเพราะว่าจริงๆเก้าอี้ไม่พอ